Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ bao chon อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ กิจกรรมสำคัญเกี่ยวกับพี่น้องชาวไร่อ้อยและอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของประเทศไทยนะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อเตรียมตัว วางแผนในการที่จะ ลงมือทำไร่อ้อยอีก ในปีถัดไปนะครับ คือกิจกรรมต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีหลายกิจกรรมที่เป็นงานสำคัญเกี่ยวกับพี่น้องชาวไร่อ้อยโรงงานน้ำตาลและหน่วยงานราชการสรุปเรียงตามลำดับเวลาเพื่อให้เกิดการเตรียมงานและวางแผนล่วงหน้า นะครับซึ่งในช่วงเดือนกันยายน หกสาม โอนเงินช่วยเหลือ แปดสิบห้า บาทและ เก้าสิบสอง บาทต่อตันให้กับชาวไร่ที่ยื่นขออุทธรณ์ และราชการปิดงบประมาณเงินช่วยเหลือ หกสองทับหกสาม ปิดรอบปีการผลิตน้ำตาล หกสองทับหกสาม และคำนวณค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายตามระบบ เจ็ดสิบ สามสิบ นั่นเองนะครับ สำหรับในช่วงเดือนตุลาคม หกสาม ประกาศค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายปีการผลิต ปี หกสองทับหกสาม ชาวไร่อ้อยเริ่มเตรียมดินและปลูกอ้อยความแล้งปีการผลิตถัดไป หกสี่ทับหกห้า โรงงานน้ำตาลซ่อมประจำปีและทยอยทดสอบการทำงานของเครื่องจักรนั่นเองนะครับ คือในช่วงเดือนตุลาคมโรงงานต่างๆก็จะเตรียมซ่อมบำรุงโรงงาน เพื่อเตรียมจะเปิดเครื่องจักรในการทำงานนั่นเอง สำหรับในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอน รับจดทะเบียนชาวไร่อ้อยรายใหม่จ่ายค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายปีการผลิต หกสองทับหกสาม ที เอส เอ็ม ซี จัดสัมมนาเตรียมความพร้อมการหีบอ้อยคำนวณราคาอ้อยเบื้องต้นปี หกสามทับหกสี่ โรงงานน้ำตาลประกาศวันเปิดหีบปี หกสามทับหกสี่ ชาวไร่อ้อยซ่อมรถบรรทุกและ รับแรงงานตัดอ้อยเข้าสู่พื้นที่นั่นเองในช่วงเดือนพฤศจิกายน สำหรับในช่วงเดือนธันวาคม หกสาม ประกาศราคาอ้อยเบื้องต้นปีการผลิต หกสามทับหกสี่ เพื่อเป็นราคาอ้างอิงในการรับซื้ออ้อยโรงงานน้ำตาลส่ง รายชื่อชาวไร่อ้อยคู่สัญญาทุกรายให้สอนก่อนวันเปิดหีบอ้อยโรงงานน้ำตาลทยอยเปิดหีบอ้อยปี หกสามทับหกสี่ นั่นเองนะครับสำหรับในช่วงเดือนธันวาคมในปลายปีนะครับ ซึ่งมีกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมและช่วงเวลาอาจขยับเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของหน่วยงานราชการก็อย่างไรก็รอการประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายหลังจากสิ้นเดือนกันยายน ซึ่งในช่วงเดือนกันยายนวันที่ ยี่สิบเก้า ธกสก็จะโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ยื่นอุทธรณ์นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการคำนวณ ค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายตามระบบและประกาศอย่างเป็นทางการในช่วงเดือน ตุลาคมนะครับ แล้วช่วงเดือนพฤศจิกายนก็จะเป็นการจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองนะครับ แล้วในช่วงเดือนธันวาคมก็จะมีการเปิดหีบอ้อยรับอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาล เหมือนปีที่ผ่านมานะครับ ก็ขอให้พี่น้องเตรียมตัวเป็นข้อมูลที่ให้พี่น้องเตรียมตัววางแผนล่วงหน้าปลูกอ้อยความแล้ง ในปีนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ที่บ่าวซนนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ หากคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวซนอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ